ย่างบ่มือมันโหลด
อ้าว
ก็ย่างแบบบ่ฮู้โต
ไปก็เลยบ่ได้ไปเตรียม เตรียมไว้อยู่ค่ะ
เตรียม
จ้า
จังว่าเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดเป็น
หลานอยู่ในตลาด
จังว่าไล่ปกติมันดีมันดีบ่ โอ้ยบุตรกับ ลูกเอียนี่ไปได้ทุกเฮียน
กลุ่มอยู่เฮือนผู้ใหญ่บ้านนี่งบประมาณ แบบพันล่ำจังซี่จะมองไม่เห็นข้างใน แต่เป็นเสือกฟางนะคะ บาทที่นี่เขาก็เอาอันนี้สอย พอเขาสอยแล้วปุ๊บ บานี้มาคิดได้ว่า เขาทำไหลทำด้วยเส้นกก เขาเอาท่อเสือ เอามาทดลองมันก็ได้ผลนะคะ ก็เลยดำเนินการกับตัวนี้
เบิดบ้านผู้ปัญญามีผู้เดียว เบิดเล่าสิไผผู้สิเฮ็ด
สืบทอด
ลูกหลาน
หลานนั่นล่ะมีหลาน
ลูกหลานก็บ่เป็นพ่อคน
หนูไทยเฮ็ดได้อยู่
มันนี่ข่อยข่อย
ซุมื้อก็สานกันเต็มอยู่มื้อนี้บ่อยู่
อันนั้นไหลข่อยเบิด
เขาเจ้าไปสาปลาอันนี้ก็ไหลเบิดอันนี้
มันบ่ข่อยบ่ได้
ไหลมันเบิดก็บ่ได้เฮ็ด
เขาสั่นเขาจะเต็มกันอยู่นี่ล่ะค่ะ
เนี่ยมันจะแบกซื้อไว้หลายก็น่าสิแบ่งข่อยนี่
โอ้ยยายซื้อกิโลหนึ่งมันจะได้กี่ใบ
แบ่งจังไดแต่หน่วยเดียวยังบ่ทันได้
เพิ่นบ่อยู่นี่เจ้าของขายไหลนี่
มีอยู่ของบ้านป้า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันที่ยางเออดีละดีละ
เส้นกกเส้นไหล
แม่นแม่นแม่น
ค่ะเส้นกกเส้นไหล
เอาทีละอย่าง
ขึ้นไปสี่แล้วสี่เบิ่งที่ล่ะ
อืม ฉีกไว้ก็มีจังซี่ล่ะค่ะเพิ่นตากแล้ว
โตบัด บ่มีเงินยังโตบ่เข้าเรียนจักสิ
ค่ะ
กำลังสี
ตากแล้วค่ะ
บ่เรียนแล้ว
คือเดิน ไอ้คือเดิน
หารายได้เฮาทำมาเฮาไปหาเรียนเลย
คืออะไรก็บ่ได้
รายได้มีหลายๆแห่งก็ตี
ของของผมมัน
ยังไม่ให้กินตั้ง
ค่ะ
คนละแบบกับเขา
ลงมันก็สิกิน
คนละแบบ
ขายคนละอย่างกับเขา
เขาให้มาที่แรกกันหก
ไอ้หัวหน้าหน่วยงานใดคะ
ตั้งโตมันตั้งสะสมมันยัง
ผมอยู่ช่องเจ็ดครับ นี่เด้โซโลโก
อยู่ช่องเจ็ด แว่นก็มีอยู่
ไปอัน
บางเทื่อก็ได้ใส่
โอ้ยคนมาขี่ข้างกบผมเพิ่นมาสิไปหาเมียบักถึง
ค่ะ
หนาทางไหนเดี๋ยวทางไหน ให้เราเบาเลย ให้คุณยาย
นะคะ
เออพันทั้งตัว
พันทั้งตัวค่ะเชือกไนล่อนพันทั้งตัว
นี่ เชือกไนลอน
อ่าที่ที่มองไม่เห็น
ร้อยนี่ก็ร้อย
ค่ะ
นี่ก็ร้อยคือกันนี่
แบบแบบกกสารโกกแบบกกสารโกก
นี่ อ่านี่ร้อย
เนี่ยแบบกกสารโกก
แบบกกสารกกนี่ก็ร้อยนี่
รอย นั่นบ้านหลานนี่ก็มีเหมือนกัน
นี่ก็ร้อย ตัวนี้
นะ
ร้อยยี่สิบกว่านี่
ร้อยยี่สิบ
อ่า
ใบลวดลายนี่สามร้อย
อ่าใบลวดได้
ใบเล็กใบละร้อย
ตัวนี้สามร้อยนี่นี่สามร้อยนี่
ใบเล็กใบร้อย
นี่ใบเล็กนี่
ไหนไหนน่ะสามร้อยยกเบิ้ง
ยกขึ้น
อ้าวจะเอ่อเท่าไหร่เว้าดูเว้าดังๆ
ยกขึ้นในเพิ่นทายที่ล่ะ
นี่สามร้อยสามร้อย
ดูเท่าไหร่ ฮะ
ยกให้วิทย์มูมันเลยจีเออ
เอาตัวหน่อยออกเดี๋ยวจ้ะ
สามร้อยนี่
ฮะ ไปนี่เท่าไหร่
นี่ สามร้อย
สามร้อยบาท
สามร้อยบาท
ค่ะ ทำหลายวัน
เขาเอิ้นอีหยังนี่เขาเอิ้นอีหยัง
นี่ก็
อืม
นี่ก็ เส้นพลาสติก
อืม
สอดสาร
ตอน
ให้
เส้นกก
ลวดลาย
ลวดลาย
สอดให้เป็นลวดลาย
ค่ะน้ำตัวนี้
ลวดลายสวยงาม
นะคะที่ตัดไปทำกระติบข้าว นะคะหรือว่าสานกระเป๋าก็ได้นะคะเป็นบางอย่างนะคะกระเป๋าที่ต้นกกที่ทำเอาไว้เขาซื้อไปหมดแต่ไม่ได้จัดให้ทำ ต้องใช้เวลาค่ะเพิ่งตัด ตัดใหม่ๆกำลังจะออกใหม่ นะคะ เวลาตัดต้นไหลนี่ต้องดูก่อนเขามีดอกขนาดไหนเขาแก่ลำตัวขนาดไหนพอใช้ได้นะคะ ถ้าตัดอ่อนจนเกินไป ต้นไหลเนี่ย เวลายุบเหี่ยวเข้ามาใช้งานไม่ได้นะคะ เวลาเวลาสอยต้นกกก็ต้องเอาแกนข้างในออก เอาแกนข้างในออกนะคะ ค่ะ ต้นไหลจะออกดอก ขนาดกึ่งเหลืองและขาวตัดได้นะคะ มิดอันตัวแยกคนไหลหน่อยๆแน่ๆจังสี่กระปลูกได้นะคะ
ครับผม
พิเศษไม่ยัง
ได้
ค่ะ
เอาเอาตัดจังไหนไป ไปปลูก